袁绍擅自称帝，
รายงานในท่าน อ้วนสุดตอนนี้อ้างตัวเองเป็นองค์ฮ่องเต้แล้วก็
已经开始北上。
袁术开始行动了。
กระทับขึ้นเหนือ โอ้อ้วนสุดเคลื่อนไหวก่อนแล้ว
虽然与他交战会让袁绍有可乘之机，
นึกว่าจะเป็นอ้วนเสี้ยวซะอีก
但也容不得袁术嚣张，速战速决。
ที่ไหนได้เป็นเขานี่เอง
曹操大人，既然如此，我们也一同出战吧。
ท่านโจโฉให้ข้าเข้าร่วม
我想借此机会
ข้าจะเป็นคนจัดการ
报答下邳时的恩情，
เองที่เสี่ยวพ่าย
而且也不能放过擅自称帝的逆贼。
ด้วยนามแห่งองค์ฮ่องเต้
真是吸引人的提议啊！
ข้าเองก็คิดว่าดีท่านโจโฉ
曹操大人，现在
เราควรให้ท่านเล่าปี
就借助刘备大人的力量吧。
เป็นคนจัดการและก็ร่วมมือกับเรา
有传闻说，上武名门孙家的家主孙策，似乎也正打算脱离袁术的麾下，
ซุนซิกเอง ก็ออกจากอ้วนสุดแล้ว ตอนนี้เหมาะมากที่เราจะร่วมมือกันเพื่อจัดการเขา
让他加入我们怎么样？
好，具体事宜由郭嘉和荀彧二人负责，
โอเค กุยแกและก็ซุนฮก ฉันยอมรับข้อมูลนี้
立即准备征讨袁术。
เดี๋ยวเราจัดการอ้วนสุดกันแล้ว
袁术建成帝号我
เราจะล่าไอคนที่อ้างตัวว่าเป็นองค์จักรพรรดิ
诛之，全军前进。
อ้วนสุด ขึ้นพ้น โอเคอัปเดตคร่าวๆผมก็คือตอนนี้นี่ไอตัวอ้วนสุด อ้างตัวเองเป็นองค์ฮ่องเต้ครับเพราะว่ามีตาหยกอยู่มือ ก็เลยสถาปนาขึ้นเป็นฮ่องเต้ ซึ่งโจโฉคิดว่าอ้วนเสี้ยวจะเป็นคนเริ่มสิที่ได้เป็นอ้วนสุดคนรองครับมือ เลยทำให้ประกาศองค์ราชองค์การในการจัดการกับอ้วนสุดครับมือโดยที่มีเล่าปี่มาเข้าร่วม สวัสดีครับ ซึ่งหากว่าเสียงมันดูแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจครับมือเดี๋ยวว่าผมเปลี่ยนไมค์หูฟังใหม่ แต่ไม่เสียงมันจะเบาครับมือ แต่ว่าสายหูฟังมันจะไม่หลุดบ่อยครับมือ โอเคไปแหละ คร่าวๆครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน Dynasty ภาค 9เบอร์ <laughs> ภาคที่ท่านผู้ชมหลายท่านรอคอยครับเบอร์แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำมากเพราะว่าติดไอตัวภาค 6 กับภาคอื่นๆครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่คนที่ยังตามดูอยู่หลายท่านครับเบอร์ โอเคเราไปเถอะ
见到袁绍大人，并请求议和。杨虎，那些碍眼的刘备军
โอ้ไม่ทับ
交给你了。
อะไรวะไม่ทับไอ้นั่นชื่อว่าลืมละ โอเค คือสรุปละ เฮ้ยลืมปุ่มผมไม่เข้าไปเล่นนาน
刘备军不过是一群乌合之众，根本没人能充当我杨洪的对手。
休想得逞！胡说八道！
ได้เวลา
休想逃！应打击敌人的
放心吧。
目标在那里。
ตอนนี้เรามาช่วยตัวฝั่งของเล่าปี่แล้วมือ แล้วก็ความยากหลับพาด้วยมือ
在这里展开防御态势。
โอ้
击溃敌人吧，任何人都
เรียบร้อยรวมหนึ่ง
得意忘形了。击溃敌人吧，任何人都休想阻挡我们的前路。
โอเค ฝีมือตกบ้างครับเบอร์เพราะว่าไม่ได้กดเข้าภาคนี้นานครับเบอร์แล้วก็ลืมปุ่ม <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมครับเบอร์อันไหนที่ผมแปลได้ก็แปลครับเบอร์อันไหนที่สำคัญนะ ไม่ตายทีว่าอึดจัง เรียบร้อย มาเลย
应打击敌人的痛处。目标是那里，上啊！
มาไหนเว้ย โอเค เอากดผิด
玩笑开得太大了。
จบเลย
好，立刻展开防御阵型，迎接即将来临的战斗。
โอเคเราต้องไปจัดการแม่ทัพ กิเหลงนี่ใครวะ ลืมแล้วอ๋อแม่ทัพอ้วนสุดชื่อหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้เรียกกันดีกัน
应打击敌人的痛处。目标是那里，上啊！
เพลงเพิ่งมาบักดีจริงภาคนี้ ม้าตัวนี้เร็วกว่าไอ้ม้าของกวนอูก็เผื่อไอ้ม้าเซ็กเทา ว่าไงดุม โอเคเราเป้าเรียบร้อยจับได้แล้ว เรียบร้อย
任务只能到此为止了，
นี่คือ จุดจบของฉันเหรอ
我竟未能完成任务啊！
ฉัน ทำผิดพลาดตอนทำหน้าที่
敌将已被我击败。
โอเคไปละไปตามความสำคัญของอ้วนสุดก็เบอร์
世间的混乱也少有改善了吧？
你的表现在军中可谓是首屈一指。
ขอบคุณที่ชมกวนดู
哦，干得漂亮！
报告，纪灵大人走了，
รายงานแม่ทัพ
失礼了。我们与袁绍的联盟失败了，没有人会来帮助我们了吧？
พ่ายแพ้แล้ว ส่วนอ้วนเซียวไม่ได้มาช่วยเหลือ
这样根本毫无胜算吧？
休想得逞！
อ่ะไม่โดนอีก ตายไหมโอเค โอเคจะไปจากตัวไอ้
这里已经在我的掌控之中了。
อ้วนหยินเด้อ โอเค อ้าวกดผิดแก <laughs> ไปชินกันไปตัวปุ่มภาค6ก็เบอร์
玩笑开得太大了。
<laughs> ซึ่งตอนนี้ตัวของเนตี้ภาค6กำลังทำในส่วนของตัวลิปโป้เบอร์ใครชอบสามารถไป ติดตามดูได้เบอร์ เพราะว่าช่องผมก็จะมีคนชอบอยู่ประมาณ3ภาคก็เบอร์คือตัวของเนตี้ภาค6ที่คนดูค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทำแรกก็เบอร์กับตัวของภาค9ที่คนดูมาใหม่เยอะก็เบอร์ แล้วก็ตัวของไอ ตัวเล่โอชิที่คนดูก็มีก็เบอร์แต่ว่าสู้อีก2ช่องไม่ได้เบอร์ เพราะภาคนี้มันเก่าเกิน <laughs> คนไม่ค่อยรู้จักกันครับ โอเค โอ้ไก่5,000 เมตรตัด
完没了，快点把他们赶走！
โอเคเมื่อกี้ตัวอ้วนสุดบ่นว่าเล่าปีอะไรที่จะเป็นคู่มือก็เบอร์ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ จบ อ้าว
这里已经在我的掌控之中了。
โอเค
现在去攻打敌军的要地，我们出发。
เอากระบะเดี๋ยวจบ แล้วผมก็เพิ่งนึกได้ว่าคือคนเขาคอมเมนต์มาขอผมว่าให้ผมพยายามพูดเสียงดังก็เบอร์ ซึ่ง แต่ก่อนผมพูดดังมากมันก็ได้มีปัญหาเบอร์ พอมาตอนนี้ เริ่มพูดดังได้แล้วแต่เจอปัญหาที่ว่าไมค์อันนี้ตัวเบาเบอร์ดังนั้นต้องพูดดังมากกว่าเดิมโอ้จีสัต
看来我才是真正的三国无双。
ผมจะพยายามพูดดังผมจะพยายามพูด ดังๆแล้วก็ ให้เข้าใจง่ายครับเบอร์ ถ้าทำได้ครับเบอร์ ตายเสียไว้หนุ่ม จบ ไปดู มันจะไม่จบอีกแล้ว ต้องตีเกาะให้มันหมดครับเบอร์พอเกาะหมดแล้วเราถึงฆ่ามันตายได้ในดาบเดียว แบบนี้ครับเบอร์
这里已经在我的掌控之中了。
ซึ่งตัวผมเองก็มีตัวของไอเกม Total War Three Kingdom ครับเบอร์ ซึ่งถามว่าผมจะมาทำตัวคอนเทนต์ในช่องนี้ไหม ก็ดูอีกทีครับเบอร์เพราะว่ามันเป็นเกมแนววางแผน คนอาจจะไม่ค่อยชอบดูสักเท่าไหร่ กับสองก็คือ มันมีคนทำเยอะด้วยครับเบอร์กลัวว่าจะทำแข่งสู้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าวิธีวางแผนของผมไม่ค่อยเหมือนกับเขาสักเท่าไหร่ครับเบอร์ก็เมื่อกี้ครับ แล้วก็ไม่ได้วางแผนเทพมาด้วย เจ๊จะชอบ
玩笑开得太大了。
现在去攻打敌军的要地。
ไอ้ภาคนี้นี่ตัวคอนมันก็บางตัวผมจำชื่อไม่ได้ครับเบอร์แต่แล้วถ้าผมไม่ได้ชื่อมันก็ไม่ได้ปัจจัยครับเบอร์
玩笑开得太大了。
แต่ผมเคยพูดไปในคลิปเก่าๆเรื่องว่า ตัวไหนที่ผมจำชื่อได้ ผมจะอ่านเป็นจีนโลกเอียงครับเบอร์ อันไหนจำไม่ได้อ่านเป็นจีนกลางครับเบอร์ แล้วถ้าเกิดจำไม่ได้อีกก็อ่านเป็น ภาษาอังกฤษแม่งเลย <laughs> หรือไม่ก็พูดหรือไม่ก็ไม่พูดเลยเบอร์แค่นี้ เพราะผมไม่อยากเรียกชื่อผิดโดยไม่จำเป็นครับเบอร์ เอาตื่นดิตุ้งเฮ้ยลุก เออ นอนนานทำไม โอ้ ผมเลเวล55 เปิดโปรบันเลเวล20มันตายอย่างยากเลยเว้ย
玩笑开得太大了。
เออ เหลืออีกแยะ อะไร
玩笑开得太大了。
เรียบร้อย
玩笑开得太大了。这里已经在我的掌控之中了。
อ้าวกดผิดอีกเปลืองไหมเนี่ย
玩笑开得太大了。
โอเคโอเคต่อไป มาอย่างแล้วเนี่ย มาจีเสร็จ โอเคเบอร์วิ่งตัดป่าก็เบอร์ ทำเวลาเบอร์ มันไม่ได้ตัด โอเคครับทุกท่านเราเจอปัญหาแล้ว ก็คือไอตัวภารกิจที่มันขึ้นมาไม่ได้ผมไปกำจัดไอตัวนั่นอยู่ตรงฝั่งนู้นก็เบอร์ซึ่งปัญหาก็คือตัวนู้นอ่ะมันเป็นถิ่นของพวกการต่างที่ซุนเซ็กอยู่ก็เบอร์ แล้วผมข้ามไปไม่ได้เบอร์ <laughs> ได้แล้วต้องกลับไปทำภารกิจเก่าเบอร์ก็คือเอ๊ะไม่ดิต้องกลับไปทำอีกภารกิจหนึ่งก็คือไอตัวนี้เบอร์ นี่จัดการอ้วนสุดเลยเบอร์ ได้แล้วไอที่ผมวิ่งมาคือวิ่งฟรีก็เบอร์ โอเคในระหว่างทางผมเจออันนี้คือผม fast travel มาเบอร์ แล้วผมพบว่ามีคนเจอปัญหาอยู่ก็คือแม่นางเอียนสีเบอร์ ก็ได้จะเป็นพญาโจผีในอนาคตเบอร์ มาช่วยนางแป๊บ
撤！现在就要击败敌人的要塞。
มาช่วยจ้า อ้าวเดี๋ยวนะแม่นางอีสีใส่ชุดของไอตัว ไฟอุนเซียวอ่ะนี่อุนเซียวส่งมาช่วยเลย เรียบร้อย ไป
这里已经在我的掌控之中了。
อย่าขวาง เรา
竟敢在朕的面前如此无礼！
กล้าดีไงมาตอนนั้นฉัน
来人，
ข้าคือองค์ฮ่องเต้
朕杀了他们！
แค่ได้จัดการมันทีจัดการไอ้โง่นี่
压制敌军，前进！
เอาละโอกาสเรามาแล้วดันข้าศึกเลย
向那里进攻，我们来接管。各位，前进！
คนทุกพื้นที่บุก
好，立刻展开防御阵型，迎接即将来临的战斗。
玩笑开得太大了。这里已经在我的掌控之中了。
อืม เหลียงกังเหรอ ไปไส้หนุ่ม
不要以为这样就赢了。
ไอ้นี่คือโฟนาเฮ้ยเมื่อกี้ครับบทพูดภาคแปดดีกว่า
敌将已被我击败。
好厉害，
โอ้
感觉不错哦。
เยี่ยมมาก เมื่อกี้ไม่นานอีสีส้มก็เบื่อ โอเคเดี๋ยวไปจัดการตัว อ้วนสุด
哦，干得漂亮！
วิจัยอ้วนสุดไม่เจอนาน เดี๋ยวหน้าภาพบนพื้นไม่โหลดก็เบื่อหรือไม่ชัด
玩笑开得太大了。
อันนี้คือผมเรียกเขามาฆ่าไปแล้วเบื่อได้จบ โอ้ อะไรทำไร
防守不大适合我，但是既然要做，就绝不能让任何人通过。
玩笑开得太大了。
โอ้โอ้โอ้
玩笑开得太大了。
โอ้เกือบตายเมื่อกี้ดีที่มาดูก่อน ตายทีไม่ดู อ้าว <laughs> ลงมาลงมา เรียบร้อยอ้วนสุด
敌将已被我击败。
ได้ของใหม่มา เป็นไปไม่ได้ บ้าน่ะ ข้าคือฮ่องเต้นะ ทำไมต้องเกิดอย่างนี้ขึ้น
你也敢自称皇帝，竟然
แกกล้าดีไงเรียกตัวเองว่าองค์ฮ่องเต้
这点
แกไม่มีทางที่จะคือครอบครอง ดินแดนนี้เด็ดขาด
动乱。
报告，
นายท่าน
袁绍击败了公孙瓒。
อ้วนสุด เฮ้ยอ้วนเสี้ยวจัดการกงจ้าแล้ว
我已掌控中原，
เอาละ
而袁绍则收复了河北。
เรากำลังครอบครอง พื้นที่กลางอ้วนเสี้ยวก็กำลังครอบครองนะเหอเป่ย
看来时机终于成熟了。
มันใกล้ถึงเวลาที่เราจะไอ้นี่กันแล้วแหละ
终于要与袁绍展开决战了呀！
ตอนนี้เราต้องรีบจัดการไอ้ตรงนี้ก่อนใช่แล้วแหละ
从军中人数来看，
อ้วนเสี้ยวมีจำนวนมากก็แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดศึกกับเรา
袁绍确实压倒我军，但是你等的才干却远在他们之上。立即返回许昌，
เราควรจะรีบกลับที่ฮูโต
决战在即，
แล้วก็คิดวางแผนการ
要做好充足的准备。
ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ก็คือตอนนี้อ้วนเซียวจัดการกับกองซุนจ้านแล้วเบิดก็คือได้ครอบครองเดือดแล้ว
袁术已死，
อ้วนสุด
接下来
ถูกจัดการแล้ว
就是与袁绍的大战了。
ถึงเวลาที่เราต้องรับมือกับอ้วนเซียว <coughs> รู้สึกว่าฉันคงจะมีเวลาเหลือไม่มากแล้ว
大限将至了，不过
แต่ว่าฉันจะต้องการเวลาอีกนิดหน่อย
应该还能再支撑一段时间。
磕成这样，
เออ
难道
กุยแกนายไปเลยเปล่า
你真的？
哎呀，
โอ้ไม่มีแล้ว
表情干什么如此严肃啊？
แค่ปวดหัวเล็กน้อยเนี่ยไม่มาก
我只是有些疲倦了而已。
สงสัยทำงานหนักเลยไม่ค่อยได้พัก
国家大人，
ท่านกุยแก
看来那种说辞
คุณนายนี่มัน
无法骗过你啊，
อาณาไม่มาก
玄玉大人。
ท่านซุนฮก
你的猜测
ต่อจากนี้ไป
大致准确，但是
ฉันอยากจะขอร้องอะไรกับคุณสักหน่อย
能否请你为我保密呢？
เป็นเรื่องระหว่างเรานะ
正因为时日无多，
เวลาของฉันใกล้จะมาถึงจุดจบแล้ว
我才想在有生之年完成精进之事，
ซึ่งฉันคาดว่าฉันควรอยู่ไม่ถึงจุดจบ ฉันหวังว่าต่อจากนี้
希望你
นายจะเป็นคนจัดการทั้งหมดแทนฉันเอง
能够成全我的心意。
我明白了。
รู้แล้ว ตามคำขอท่านกุยแก
既然这是郭家大人的愿望，
谢谢。
ขอบคุณมาก
我就知道
ฉันเป็นที่ไหนนะ
你一定会答应。
เป็นนี่ก็ชดใช้สิวะไอ้นี่เป็นนี่ตายไป What the hell โอเคตอนนี้กุยแกเริ่มจะ มีอาการป่วยก็เบอร์ก็คือใกล้ตายแล้วตามหลัก ทำงานไหนก็งี้แหละ
那么就依照安排，
เอาละแผนของเราประจำพื้นที่อย่าง
九里下。
嗯，
จะบอกว่า
这是最初的方案。
แน่นอน
一旦失手，
ท่านมาเท่ง
就让马腾大人
แล้วก็ท่านละปี
和刘备大人
ก็เตรียมพร้อมจะเคลื่อนไหวพร้อมกับเราอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าวางแผนรอบ
趁着夜色行动。
现在
ทำร้าย
正是铲除狐假虎威的反贼之时。
ถึงเวลาที่เราลงโทษไอ้คนทรยศแล้ว ที่มาอาจมาอ้างสิทธิ์ขององค์ฮ่องเต้ ใครทำอะไร เอาละข้าเห็นแล้ว
董承的狐狸尾巴终于露出来了。
ข้าเห็นท่าแท้ของท่านแล้วท่านเอ่ยตังเลยว่าจะไม่ได้ลืม
何事如此吵闹？
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
父亲，能否给我一点时间？
ท่านพ่อ ข้าขอเวลาสักครู่ได้ไหม
我抓住了企图暗杀父亲。
ท่านตังสินจำได้เมื่อกี้แล้วตัวจับได้คนหนึ่งแล้ว ตังสินนี่เอง
什么？
ฮะตังสินเหรอ
董承，
กล้าดียังไง
真是可恶！
曹操，
โจโฉ
你身为陛下的臣子，
แกเป็นข้ารับใช้องค์ฮ่องเต้แต่กล้าดียังไง
居然置陛下于不顾，私自对天下发号施令。
จะมาครอบครอง ดินแดนของฮ่องเต้แทน หรืออำนาจนั่นเลย
难道你以为自己已经成为皇帝，
คิดอยู่ว่า
还是
องค์ฮ่องเต้
意图取代陛下？
จะไม่สามารถที่จะลงโทษกันได้
这种傲慢的态度，实在是罪不可赦。
รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
我并无称帝之
ข้าไม่สนใจที่จะเป็นองค์ฮ่องเต้
皇室威德必不可守，
ดินแดนนี้ยังเป็นขององค์ฮ่องเต้อยู่เหมือนเดิม
却不足以平天下。
แต่ว่าได้ตั้งแต่กบฏของเจ้าพ่อพระเหลือง
黄巾军和董卓之事
ยานต่างโต๊ะ
便是明证。
ทุกอย่างมันก็ได้เปลี่ยนแปลงไป
因此，我要在天下推行新的礼法，
เหตุนี้แหละทำให้
威德与礼法
ดินแดนแห่งนี้ต้องมีคนควบคุม
双管齐下，
อำนาจของฮ่องเต้ไม่เพียงพอแล้วในการปกครอง
天下才能太平。这就是我要走的道路。
ฉันจึงได้เลือก ทางเลือกของท่านอีกทางหนึ่ง
对你说这些，想必你也不懂。
แต่ว่าก็มีบางคนเหมือนกันที่ยังไม่เข้าใจวิธีของการของฉัน
但是如果你想从中阻挠，我不会饶。
และ จะมาขวางทางฉันอีก
带下去。
เอามันออกไป ก็คือเอาเดี๋ยวให้สวนไพ่กันตอนพูดอยู่
父亲，
ท่านพ่อ
刘备似乎也参与了董承的计策。
ตอนนี้เล่าปี ได้ร่วมมือกับไอตัวตังฉีนอยู่
不过，刘备已经离开许昌，
คิดว่าเล่าปีจะพอไหมที่จะมาฮูโต
甚至不惜丢弃自己的根据地小沛，
มาเพื่อช่วยเหลือ ที่เต็มกายเดี๋ยวจะเสียพ่ายตอนนี้
真是个没用的男人。
เฮ้ แม้แต่คนตัวน้อยนี่ยังมีความทะเยอทะยาน
不得，他果然恩将仇报了。如果坐视不管，
โจโฉ ใครบอกว่าไงว่าอย่าปล่อยเข้าไป
必然成为你的后患。
ถ้าปล่อยไปมันจะเป็นภัยต่อเราในอนาคต
应该立刻前去追击。
ควรจะกำจัดมันตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ใกล้แล้ว ไม่
置之不理也无妨。
เราตกลงกับเล่าปีไปแล้ว
如今刘备应该会逃到袁绍那里，
ตอนนี้สิ่งที่จะต้องจัดการคือตัวของอ้วนเซียวเป็นหลัก
他们会被当作没用的客将对待。
ส่วนเรื่องการเสียสละแค่นั้นอย่าไปคิดมาก
在与袁绍对战时，解决他们就好了。
ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับอ้วนเซียว
即使侥幸逃生，
ปล่อยให้เขาอยู่ไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไร
也得无立足之地。他已经
ตอนนี้เขายังไม่เป็นภัยกับเรามาก
无法阻碍曹操大人。
ท่านโจโฉคิดว่าไง
夏侯惇与荀彧所言
แฮหัวตุ้นแล้วก็ซุนฮก
各有其道理。
ได้คำแนะนำกับฉันได้แตกต่างกันมากเลย
究竟该追踪刘备，
เอาเป็นว่าเราปีปล่อยไปก่อนแล้วกันตอนนี้จัดการอ้วนเซียวก่อน
还是备战袁绍？这可要好好。
思索一番。
เขาคิดแป๊บนะ เอาไงเอามากับพี่ แต่ยังไงพี่คงไปจัดการโลกปีแล้วฉันรู้
袁绍凭借兵力一直在不断进军，
อ้วนเซี่ยวมี คนอยู่จำนวนมาก
黄河流域的防线已经相继告破，
เราควรต้องตั้งรับที่แม่น้ำเหลือง
白马、延津也在刚才双双失守。
ห้ามเสียเปยมากับ
如此一来，
หยานจิ้นเหรอโอเคครับถูก
濮阳便孤立了。
โอเคผู้หยานจะเป็นพื้นที่ที่เราต้องระวังเดียว
不仅如此，我还听说掌控了
ฉันคิดว่าเราควรจะให้ซุนซิก
的孙策企图配合袁绍的动作前去进攻兖州。
ยื่นไปนครตรง การตัง เพื่อให้เขาไปเรื่องบรมือในการจัดการโอเซียวโดยเร็ว
是否应该从各地暂时撤兵，集中兵力？
หมายถึงว่าจะให้เราถอยกลับก่อนแล้วก็รอรวมกลุ่มกับ
不必，
ซุนซิกกันนะ
孙策
ไม่ง่ายหรอก
应该不会轻易攻打兖州吧？
ซุนซิกเองก็ต้องการยึดครองภาคกลางเหมือนกัน
他以惊人的速度
หากเขายึด
压制了江东，
การตังได้แน่นอนว่าเขาจะรีบมา
一路上
อย่างพื้นที่กลางอย่างแน่นอน
招揽了许多城垣。
และเราจะมีข้าศึกรับมือที่มากเกินไป
他现在应该会警戒周边，
ที่จะคอยล้อมรอบเราอยู่
不会贸然采取行动。
เราทุกคนต้องลงมือก่อน
嗯。
荀攸大人怎么看？
คิดเห็นยังไงท่านสุนทกเอ้ยสุนทิว
你是否有什么好建议？
มีความคิดเห็นกันบ้างแชร์ได้
一味防御无法开辟活路。
เราควรจะเน้นการป้องกันไว้ก่อน
如果要找寻活路，应该着于白马、
เราไม่สามารถที่จะเสียไอตัวไปมากับงานจินได้ให้กับข้าศึก
延津一。白马、延津的守将是颜良
ไปมากับงานจินต้อง
和文丑，
ได้รับการประกันแต่ตอนนี้กำลังโดนงานเหลียงกับ
他们虽是袁绍军首屈一指的猛将，
บุญทิวโจมตีอยู่
但是势单力薄，空真好路。
หากเราจัดการไม่ได้แล้วก็รับมือไม่ได้เหมือนกัน
我们应该放弃濮阳，用最少的兵力防卫大本营，
เราอาจจะต้องทิ้งปูหยาใน
同时倾尽全力攻克白马和延津。
ไม่นานนี้ถ้าหากว่าเราไม่สามารถตั้งทัพ
这才是开辟活路的最佳方案。
ป้องกันมันได้ เพราะถ้าข้าศึกเข้ายึดปูหยาได้เมื่อไหร่มันชนะได้ทันทีแน่นอน
那好，我便相信荀攸总全局的能力，
โอเคท่านใจแล้วซุนทิว เราจะทำแผนของนาย
重新编制部队，
รีบกลับไปที่กองของตัวเอง
以最少的兵力
เตรียมตัวให้พร้อมในการป้องกันเต็มอัตราศึกน่ากลัวต่อ
留守官渡大本营，其他部队
จำเอาไว้ทุกคน
全部集结到白马延津。
ห้ามเสียเปยมา กับงานจี้เด็ดขาด งานจริงงานจริงวะจะไม่ได้ลืมซะมัน ประมาณนี้ครับ
先控制周围的战线，
เอาละเราต้องรีบไปเตรียมตั้งรับ
而后再诛杀袁绍。
แล้วก็กำจัดอ้วนเสี้ยว
用智谋与武艺来垫补兵力差距。
แล้วปล่อยให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่ได้ โอเค เอาละเดี๋ยวผมจะสรุปให้ที่พูดมาทั้งหมดที่มือตอนนี้ก็คือเราจัดการตัวอ้วนสุดแล้ว แล้วก็ข้าม ในเรื่องมาถึงช่วงที่ต้องจัดการตัวของอ้วนเสี้ยวมือ ส่วนในเรื่องที่ตังสินกับไอแผนราชทหารตัวโฉอะไรแล้วแต่นั้นก็ข้ามไปก็มือ ก็คือตังสินที่พูดไว้พูดมาว่าโจโฉเป็นข้าราชการขององค์ฮ่องเต้แต่ทำไมถึงทำตัวที่จะเป็นกบฏหรือแบบยึดอำนาจของฮ่องเต้ซะเองก็เว้ย ก็คือทำตัวไม่ต่างกับตัวของตันโตะแต่ก่อน ตัวโจโฉก็เลยบอกว่าตัวเองไม่เคยคิดที่จะเป็นโจโฉเลยต่างก็ทำไปเพื่อประโยชน์ของราชสำนักทานก็เบอร์ แต่ว่าทุกคนก็ล้วนเข้าใจผิดกับตัวเองก็เบอร์ กับสองคือ องค์ฮ่องเต้ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีโจโฉก็เบอร์เพราะว่านับตั้งแต่การกบฏของโจรพ่อพระเหลืองมาจนถึงต่างโต๊ะ ก็ไม่เคยมีใครที่จะสามารถ หรือแบบฮ่องเต้ทำหาไอ้ได้สักอย่างก็เบอร์ได้แล้วสิ่งที่ตัวทำไม่ผิดสำหรับแล้ว ซึ่งคนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยไม่เข้าใจต่อไปก็ดีแล้วเบอร์เพราะว่าไม่เสียเวลาคุยครับประมาณนี้คร่าวๆโอเค ต่อไปอันนี้ที่เราต้องไปก็คือไป เขาเรียกว่ายึดครองพื้นที่ตอนนี้ก็คือตัวของไอ อันนี้หยานจินหรืองานจิตผมจำไม่ได้เอาเป็นว่าอ่านว่าเป็นหยานจินก็เบอร์กับตัวของไอเปยมา เพื่อกันไว้ให้กับอ้วนเสี้ยวที่กำลังจะลดทัพลงมาที่ไปทับไหลก็เบอร์ โดยจะมีตัวของงานเหรียญกับบุญทิวมาเบอร์ ก็ศึกที่กัวต่อเบอร์เอาแบบว่าเอาไว้ติดตามภาคหน้าเบอร์ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูบ้างครับผมขอบคุณมากครับ